สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูครับตอเพมหน้าไต้หวัน ผมจะเก็บหัวเขียงสักที เพมหน้าไต้หวันนี่นะครับ เวลาเราสร้างไปบางที ไม้จบแล้วหัวเขียงยังไม่ปิดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ก็มาที คำว่ามันดูกันสิเนี่ย หัวเขียงเนี่ย ผมจะเล่นกิ่งหนึ่งตรงนี้ นะผมจะตั้ง ตั้งลำต้นมาเนี่ย ผมบิดเอากิ่งกิ่งสองมานี่ ตั้งยอดตรงนี้ แต่ทีนี้มันไม่โตหรอก ถ้าเราตามใดที่เราเลี้ยงในกระมังโตยากมาก นะก็ต้องไปลงดิน แต่ถ้าไปลงดินแล้วยังไม่เก็บหัวเขียงมันจะไม่ปิด นะครับ เป็นไม้ที่สร้างปิดยากนะครับ ผมสังเกตไม้ครูบาอาจารย์นะนะ เอาละครับ เดี๋ยวมาดูกัน ผมจะตัดเลยด้วยเนี่ย อันนี้เจียหินเจียผม หัวเจียไม่มี ยังไม่ได้สั่งครับสว่านนะ เออไม่ใช่สว่านดิ หัวหัว หัวเจียน่ะเขาเรียกหัวอะไรนะ หัวสว่านนั่นแหละนะครับ แฉกอะ โอเคเรียบร้อยครับ ตรงนี้ก็ ผมจะเก็บเฟาลงมา ให้ ให้แผลตรงนี้ให้มันต่ำกว่าตรง กิ่งที่ตั้งลำขึ้นไป นะครับ ตรงนี้เหมือนกัน นะเก็บให้ต่ำเพื่อที่จะแผลจะได้เดิน ปิดได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะแต่งแผลนิดหนึ่งนะครับ ที่สังเกตนะครับ ไม้มันจะเดินเปลือกมันจะเดินเนี่ย มันจะเดินจากกิ่งกับตัวตัวตั้งลำเนี่ย นะมันจะเดินมาอย่างเงี้ย เพราะนั้นเดี๋ยวจะเปิด นะครับ ผมจะเปิดแผล ทาแผลให้ก่อนครับ ก็เหมือนกับแผล เราเป็นแผล นะครับ ก็ใช้ยาเบนาดีนไอนะทิงเจอร์ไอโอดีนนั่นแหละ ทาแผลสด ก็ทดลองดูนะฮะเก็บหัวเขียง นะครับในช่วงสงกรานต์ นะครับก็สร้างไม้นะอยู่ว่างเราไม่ได้ไปไหนนะใครที่ไป หนุ่มๆสวนเสหาก็ว่ากันไป นะคนสวก็อยู่บ้านสร้างไม้ไปนะครับนะ เขียงหัวเขียงนะเก็บหัวเขียงสไตล์ผมกันแล้วกัน <laughs> เครื่องมือก็อาจจะไม่พร้อมนะครับ นะถ้าไม่มีจริงๆสิ่วนี่แหละเนี่ยนะ เฉาะเลยครับ ค่อยๆสกัดออกไป เอออย่างนี้ก็โอเคแล้วครับผมว่าน่าจะโอเคแล้วนะครับ ขาดอยู่อย่างเดียวคือมันไม่ยอมโต ยิ่งถ้าเราบิดนะครับผมเรียนท่านก่อนนะ เอ่อไม้นี่ถ้าเราไปบิดลวดเข้าเนี่ยเนี่ยผมบิด เพื่อตัดชำนะเข้าหน้าฝนมันจะตัดชำนะอันไหนที่บิดบิดเนี่ยตัดชำหมดเลย นะไว้สร้างเป็นวัตถุดิบในการสร้างงานบอนไซนะครับ เอาละครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสร้างงานไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ